คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวเรามาดูว่าเราเคยกดไลค์หรือว่าแสดงความรู้สึกรวมถึงการแสดงความคิดเห็น ในสตอรี่ของใครกันบ้างนะคะ รวมถึงวิธีการกดลบความรู้สึกแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆในสตอรี่ค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลัก ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบน ในส่วนหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมา มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ต่อมาให้เรามาเลือกที่การตั้งค่าค่ะ ในหน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวให้เราเลื่อนลงมา ให้เรามาเลือกที่บันทึกกิจกรรม ในหน้าบันทึกกิจกรรมเราจะเห็นแถบในส่วนสีฟ้าๆตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะคะ ให้เรามาเลือกที่กิจกรรมสตอรี่ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสตอรี่ต่างๆนะคะ ที่เราได้แสดงความคิดเห็น หรือว่าแสดงความรู้สึกต่างๆ ระบบก็จะขึ้นตามวันที่ที่เราได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงความรู้สึก วิธีการลบความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกในสตอรี่ที่เราเคยแสดง ให้มาที่จุด3จุด มาเลือกที่ลบความรู้สึกออก เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะดูประวัติต่างๆ ว่าเราเคยแสดงความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกในสตอรี่ของใครกันมั่ง รวมถึงวิธีการลบความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกนั้นออกจากสตอรี่ดังกล่าวด้วย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับไอทีน่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ